อ๋อทำไมอ่ะ แค่วิ่ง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  เอาทุกคนอันนี้มันไม่เคยดีเนาะเราไม่ได้รู้ว่าจะทำอะไร เอ้ย kill me kill me kill me มา ทุกคนพี่เดฟก็งงแล้วนะ ว่าจะ <sighs> ไม่เป็นไร ทำอีกครั้งก็ได้ เราไม่แพ้นะ เอา flip เฮ้ยยยยยยย Go away. มันมืดใช่ครับมันมืดมาก เฮ้ย close hello bye bye ง่ายดีทุกคน Easy game Easy game. ไปทางนี้ได้หรือยัง ไม่น่าจะได้มั้ง ไม่ได้ วิ่งแล้ว วิ่งหนีไป มันเป็นไปได้ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ได้ได้แล้ว วิ่งหนีไม่ได้ วิ่งหนีไม่ได้ เครียดมากทุกคน เครียดมาก Go away. ทุกอย่างจะดีเอง สาธุ ทุกคนเป็นสาธุในคอมเมนต์นะ ทุกอย่างจะดีเอง โอเค มันไม่ยากนะ เกมนี้มันไม่ใช่เกมยาก What do you mean? มันอาจจะเป็นเกมยากจริงๆนะ ไปไหนอะผีมันไปไหน อ๋อ โอเค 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 Okay, we're out. We're out, everyone. <laughs> Okay, we survived นะ รอดแล้วห้ามคิดเขียนกำแพงเออ ไม่ใช่ทำแพงมันเป็นกำแพงเด็ดขาดโอเคตลกอะเบลใช่ครับคุณเบลลืมไปแล้วนะ เบลมันข้างนอกหรือเปล่า Okay, we need to go back. We need to go back to the other dimension now, right? ใช่ไหมครับ ทุกคน ห้องนี้ ใช่ โอเค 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 แล้วก็โอ้ restroom key. Laboratory restroom key. โอเคโอ้ยสีแดงแล้ว What keys do we have? One one three oh six and a restroom key. Okay. Oh. Oh, we were here before. We were here before. เคยมามาที่นี่เนอะเคยมาที่นี้ นะ ไม่มีทูบวันนี้ โว้ย คุณเบรดด้วย โว้ย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะ Oh shit, Bell's gonna see us. Oh, Bell saw us. We're so dead. I'm not in here, Bell. Oh, Bell. Why you gotta do me like that? Why you gotta do me like that, Bell? เดินไปถามเขาสิ เออ ใช่ แต่มันไม่ไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ มันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น เล่นกี่วันแล้วไปแต่ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มันอาจจะเป็นครั้งที่ เอ่อ ครั้งที่สี่หรือเปล่า ภาคหนึ่งกี่วัน ใช่ครับ ไปทางนี้ได้ไหม ไปทางนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ อะไร I got too close, I guess. I guess I got too close. Run away, run away. Oh, whatever, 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 whatever.
เอ้ย Bullshit. That's some bullshit. มันรู้ได้ไง ใช่ เห็นด้วยนะ มันรู้ได้ไง ก็ไม่รู้ ลองย่อๆโอเค Not really คุณเนม <laughs> Not really. I want to play fun game, but I have to finish this one เนาะ ไม่เคยเล่น ไฟว์ เอ็ม เนาะเว้ย โอเค โอเค ไปเลย ไปเลย ไปเลยเลย ไปเลยเลย Lucky Lucky เราต้องการอะไรทีนี้นะ ไม่ ทุกคน อ๋อ เฮ้ย มันเห็น พี่เดฟเป็นคนประเทศออสเตรเลียครับ เป็นคนประเทศออสเตรเลียครับ เป็นคนประเทศคนที่ไม่เก่งกับเกมผีนะ ประมาณนั้น คนที่ไม่เก่งกับเกมผี รักประเทศไทยมากครับ Belle, where are you? My little pumpkin pie. กลับไทยไหมพี่เดฟกลับไทยได้ไงก็อยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้นะ ไม่ต้องกลับ อยู่แล้วนะ ไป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  เอ๊ะแบบนี้ก็ได้ ใช่ไหม เออเราต้องการธูปอีกครั้งนะเราไม่มีธูป รอจังหวะเข้าไปดับดับอะไรนะ Hey! Pro Gamer Strats, Pro Gamer Strats. รอดแล้วทุกคน <laughs> รอดแล้ว ไม่มีปัญหาเลย ดับ ดับไปแล้ว โอ้มันจะหันไปดูแถวนี้ไหม ไม่ใช่ เออโอเค เรา เราต้องกลับ ใช่ไหมครับ ต้องกลับไหม Ah, he fucking saw me, little shit. Shh. Nobody in here. It's just, it's just us ghosts. I want to play Minecraft too, believe me. <laughs> จริงๆแล้วพี่เดฟอยากเล่น Minecraft ด้วย <laughs> ใช่ you can run คุณเนมแต่มัน มันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น เบรดนี้มันจะเห็นเราไหม ทางนี้ สวัสดีครับคุณเบรด มันเราไม่เห็นนะ Shh! Ow, dang it! Son of a... Where are we gonna restart here?
Where are we gonna restart here? Don't take me back to the start, please. No. Don't do that to me. No. เอาทุกคน เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว <sighs> เฮ้ย <laughs> ใช่ครับคุณซิม อีกไม่นานนะจะไปเล่น Minecraft ดีกว่า Waiting, waiting, waiting. อะไรอะอะไรอะมันเป็นเกมอะไรนะคุณเดคุณเนม จะกลับเร็ว ใช่ไหมไม่ใช่ อุ้ย Did it again. โอเค คิดว่าเออมีกลยุทธ์เนาะที่จะผ่านแถวแถวนี้ คิดว่าอาจจะมีกลยุทธ์ ห้องน้ำมีปริศนา ใช่คุณแกตแต่ไม่มีทูบเนาะ แบบนี้ก็ได้ สวัสดีครับคุณเบลเป็นยังไงบ้างครับ Let's go.